คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริการอบชิงชนะเลิศเกมที่ สี่ ในสายตะวันตก ยังคงเป็นการพบกันระหว่างทางด้านทีมม้าศึกครับ Dallas Mavericks ยังคงเปิดบ้าน American Airlines Arena เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Dallas Mavericks ครับคือยอดโค้ชอย่างเจสันคิดวันนี้จะได้ดวลกับคริสฟินช์ครับ โดยผลงานเกมล่าสุดทิมเบอร์วูฟก็แพ้อีกแล้วครับเป็นเกมที่ สาม ติดต่อกันครับในบ้านของ Dallas Mavericks นะฮะในเกมนี้ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่ง Dallas เป็นบังไครีเออร์วิง สามสิบสาม แต้ม สาม รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์เสริมด้วยคู่หูอย่างเด็กเทพลูก้าดอนชิกครับ สามสิบสาม แต้ม เจ็ด รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์และฟอร์เวิร์ดชั้นยอดจาก พี เจ วอชิงตันอีก สิบหก แต้ม แปด รีบาวด์ สอง แอสซิสต์สุดท้ายเป็น Dallas Mavericks ครับมีความเฉียบขาดมากกว่าในควอเตอร์ที่ สี่ ครับก็เป็นหนังม้วนเดิมๆเหมือน สาม เกมแรกครับ ส่วนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับผู้แพ้ในวันนั้นทำสกอร์สูงสุดเป็นแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับแม้จะดังใส่หน้าจังหวะหนึ่งฮะแต่ว่าสุดท้ายทีมก็แพ้อยู่ดีครับ ยี่สิบหก แต้ม เก้า รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์ครับนั่นยังไม่เพียงพอครับเนื่องจากเพื่อนร่วมทีมครับไมค์คอลลี่มี สิบหก แต้มครับส่วนจาเดนแม็กแดเนียล สิบห้า แต้ม ที่น่าผิดหวังสุดๆคือคาร์ลแอนโทนีทาวครับยิง สาม แต้มพลาดในช่วงสำคัญครับแล้วก็ยิง สาม แต้ม แปด ลูกไม่ลงเลยแม้แต่ลูกเดียวครับมีแค่ สิบสี่ แต้มกับ สิบเอ็ด รีบาวด์ครับสุดท้ายมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟสู้ความแน่นอนของดัลลัสแมฟริกในช่วงท้ายเกมไม่ได้ครับความเก๋าผิดกันครับ โดยทางด้านพอยต์การ์ดวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านยังคงเป็นเด็กเทพลูก้าดอนชิกดวลกับจอมเก๋าไมค์คอลลี่ครับนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีใครเอาอยู่ครับลูก้าเหนือกว่า ตำแหน่งชูติ้งการ์ดครับคู่หูของลูก้าคือบังไครีเออร์วิงครับผู้เล่นที่ไอโซดีที่สุดในโลกดวลกับแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับบุตรแห่งจอร์แดนครับแต่ช่วงหลังถือว่าฟอร์มไม่เข้าตาครับตำแหน่งนี้บังไครีถือว่าดีกว่า Small forward เดริกโจนส์จูเนียร์ครับจะได้ดวลกับจาเดนแม็กแดเนียลส์โดดเด่นเรื่องของเกมรับครับส่วนตัวมองว่าจาเดนแม็กแดเนียลส์เหนือกว่าในตำแหน่ง Small forward ส่วนผู้เล่นตำแหน่ง Power forward ครับเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายจริงๆสำหรับ Dallas ครับ พี เจ วอชิงตัน จะได้ดวลกับคาร์ลแอนโทนีทาวครับบ้ายิง สาม อย่างเดียวครับ สอง ไม่เอาเลยนะฮะตำแหน่งนี้ถือว่า พี เจ วอชิงตันไม่ได้เป็นรองทาวในช่วงนี้ครับ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในดานิเอลแกฟฟอร์ดจะได้ดวลกับเจ้าพ่อวงในอย่างรูดี้โกแบร์ครับ ช่วงหลังก็ถือว่าตกไปเยอะครับดานิเอลแกฟฟอร์ดก็ดังใส่หน้าไปหลายครั้งครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมวยถูกคู่ถูกราคาในการ rebound ใต้แป้น โดยรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านดัลลัสแมฟริกครับจะยังไม่มีทางด้านเดริกไลฟลีย์นะฮะก็วันนี้มีอาการเจ็บคอครับปวดคอไม่สามารถลงสนามได้สำคัญพอสมควรครับส่วนแม็กซี่เคลเบอร์ อาการเจ็บไหล่ต้องรอเช็ค day to day วันต่อวันครับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟทีมเยือนไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านดัลลัสแมฟริกประกอบไปด้วยลูก้าดอนชิก บังไครีเออร์วิง เดริกโจนส์จูเนียร์ พีเจวอชิงตัน และแดเนียลแกฟฟอร์ด ส่วนทีมเยือนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟประกอบไปด้วยไมค์คอนลีย์แอนโทนีเอ็ดเวิร์สจาเดนแม็กแดเนียลส์คาร์ลแอนโทนีทาวและรูดี้โกแบร์ สถานการณ์ล่าสุดครับเป็น Elimination Game ครับ ถ้ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟทีมเยือนแพ้ในเกมนี้ก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านได้ทันทีครับ ไปนับหนึ่งใหม่ในฤดูกาลหน้าครับ ในทางตรงกันข้ามถ้าเจ้าบ้านอย่างดัลลัสแมฟริกสามารถเก็บชัยได้ก็จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปเจอบอสตันเซลติกทันทีที่ยืนรออยู่ก่อนแล้วครับ โดย Head to Head การดวลกันระหว่างลูก้าดอนชิกกับแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับ ทางด้านลูก้า ยี่สิบแปดจุดสาม แต้มต่อเกมในรอบเพลย์ออฟครับ จะได้ดวลกับแอนแมนครับฉายาของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ส ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ แต้มต่อเกมครับ บุตรแห่งจอร์แดนถือว่าไม่เลวครับ แต่ช่วงหลังถือว่าฟอร์ม drop ลงไปมากครับ จากเกมที่เจอกับเดนเวอร์ครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับต้องเรียกได้ว่าเป็นบาสที่ออกได้ทุกหน้าจริงๆครับสูสีทุกเกมครับ แต่ท้ายที่สุดกลายเป็นดัลลัสแมฟริกครับที่มีซูเปอร์สตาร์อย่างลูก้าดอนชิกและบังไครีเออร์วิงครับมีความเด็ดขาดและความนิ่งความเก๋ามากกว่าในช่วง สามสี่ นาทีสุดท้ายของควอเตอร์ที่ สี่ ทุกเกมเป็นอย่างนี้หมดครับ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ดัลลัสยังคงเล่นในบ้านก็ยังเชื่อว่าบังไครีและลูก้าจะนำชัยให้เจ้าบ้านเหมือนเดิมชนะได้เกินหนึ่งแต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ